ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมากหนาไล่ตาสุขผู้สุคน อันมื้อนี้ลุงสวัสดิ์ก็ได้มางานเผาตาดบ้านเพิงตำบลบ้านเพิงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม กะ ชาวบ้านเพิ่นก็ได้จัดขึ้นในวัดสันตยาภิรมย์นาโรงเรียนบ้านเพิงของเฮาผู้ใดไปผู้ใดมาอยากมาแวะมาแวะก็มาเด้อครับเด้อ มีรูปภาพสาวๆสวยๆงามงามแต่ละคนบ่มีผู้ขี้ไล่ได้นะมีแต่ผู้งามๆนะ <laughs> ครับ เดี๋ยวลุงสวัสดิ์สิพาหาเลาะเบิ่งงัวควายงัวเกียน อันสมัยโบราณโบราณมีเกียนมีหยังอยู่ รุ่นลูกรุ่นหลานของมือนี่สิเห็นบ่บุเกียนก็ได้ <laughs> อันนั่งขวางทางกล้องเนี่ยมันจับไปหมดได้กล้อง <laughs> ครับ อันนั้นก็เป็นสร้างใหญ่เนาะสร้างแห่สร้างอย่างเวลาเป็นงาน ออกพรรษางานอย่างก็แล้วแต่เนาะครับชาวบ้านผึ่งไทยตาดของเฮาเพิ่นจะได้เอาไปแห่ เนาะครับเนาะเอาไปแห่ให้พี่น้องเพื่อนฝูงเฮาได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งกัน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงสวัสดิ์คนเก่าผู้เฒ่าคนเดิมนะเว้ามาจามาคุยสู่ฟังมื้อนี้ก็ได้พามาเบิ่งกัน งัวสมัยก่อนมีทั้งงัวทั้งเกียน เนาะครับเนาะ อันผู้ใดเคยเห็นเกียนบ่ล่ะแต่สมัยก่อน คู่มือนี่เด็กน้อยคู่มือนี่ก็อยากหาเบิ่งยากที่ดอกอันงัวเทียมเกียนก็ได้ นะครับนั่นอบต.บ้านเฮาเด้ออันนั้นก็ได้เด้อ ผู้นำชุมชนบ้านพึ่ง จักหมู่เท่าใดบุ <laughs> ครับ สาวเผาตาดก็มีแต่ผู้งามงามพี่น้อง คันแต่งตัวเข้าไปแล้วบ่ว่าแต่ลูกเพิ่นเมียเขางามบัดทุกคนเอารถ
ขนาดเบิ่งข้างหลังยังงาม
<laughs> ครับ นี่แหละงัว ประดับประดา ของเผ่าไทยตาด บ้านเพิงตำบลบ้านเพิง เนาะครับเดี๋ยวยังสิมีงานสวยๆงามๆกว่านี้อีกต่อไปจักคลิปหนึ่งเดี๋ยวลุงสวัสดิ์สิถ่ายเอาเดี๋ยวลุงสวัสดิ์สิถ่ายภาพถ่ายหยังไปให้เบิ่งคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ